จ้ะเพื่อนๆ ปลาค่อใหญ่นอนอยู่จ้า ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะคะเนาะ จับปลาจ้ะ มาจับปลา ปลาค่อใหญ่นอนอยู่นะจ้ะ เห็นปะจ้ะ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งนะคะเด้อ นี่ปลาค่อใหญ่จ้ะ ปลาค่อใหญ่นอนอยู่เนี่ย นอนโคโลอยู่นะคะเนาะ นี่อาจะมาจับแล้วจ้ะ อาจะมาจับปลาแล้ว จับปลาค่อใหญ่แล้ว <laughs> ดวก เออ เออ อยู่บ่ อยู่บ่ อ่ะ ยก โอ้ย จ้ะ ตัวใหญ่ๆ เลย เพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาสูบหนองปลากันนะคะเนาะ สูบหนองปลาจ้า กำลังตั้งเครื่องนะคะเนาะ ตั้งเครื่องสูบจ้า หนองนี่ก็เป็นหนองใหญ่กันนะคะเพื่อนๆ หนองยังใหญ่แล้วจ้ะ หุ่น นั่นๆๆๆ เมื่อกี้ปลาบอดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นหนองเลยนะ แม่น้องเกดเองเนาะค่ะเนาะ เป็นหนองนาพ่อบ้านเก่าของพ่อบ้านอยู่บ้านดงยางจ้ะ นั่น ปลากำลังบอดแล้วจ้ะ ปลากำลังบอดแล้ว มาตั้งเครื่องแต่เมื่อวานเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หมดมื้อก็คือสิบ่บกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ประมาณ 2 วันเลยคือสิบก น้ำก็ได้ เพราะว่าตั้งเครื่องเดียวนะจ้ะ ค่ะเพื่อนๆ หนองกำลังจะบกแล้วนะคะเนาะ น้ำกำลังจะบกแล้วจ้า ปลาซิวหลายหลายเพื่อนๆ ปลาซิวในหนองเต็มเลยจ้ะ เหลืออีกนิดหน่อยนะคะเนาะ เหลือน้ำอีกนิดนึงก็จะหมดแล้ว 3 วันค่ะ 3 มื้อแล้วค่ะเนาะเพื่อนๆ 3 มื้อจ้ะ สูบน้ำแล้วค่ะเนาะ มากั้นน้ำอยู่เทิงๆ หมดจ้ะ น้ำท่วมหัวเลยจ้ะ น้ำนะ ตอนนี้หนองเฮาก็บกแล้วเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ หนองบกแล้วจ้ะ น้ำบกแล้ว น้ำบกแล้วนะคะเนาะ ลงหาปลาแล้วจ้ะ มาลุ้นนำกันนะคะเนาะ มาลุ้นนำกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าจะมีปลาบ่ มีปลาหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ย่าเพิ่นกำลังหาเอาปลาซิวนะจ้ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังวิดเอาปลาซิวก่อน ยังบ่ได้งมปลาใหญ่นะจ้ะเนาะ เอาปลาซิวก่อนจ้ะ ปลาซิวก็หลายหลายเลยจ้ะ ปลาซิวเนาะ นี่ปลาค่อใหญ่จ้ะนั่น ปลาค่อใหญ่จ้ะ อยู่แจนะ ปลา เห็นตัวหนึ่งละลอยใหญ่ๆ <laughs> ค่อใหญ่เพิ่น มีหน่อยมีหลายมาลุ้นนำกันนะคะเพื่อนๆ มาลุ้นนำกันนะจ๊ะเนาะ ว่าสิมีปลาบ่ ปลาปักเพิ่นนะ <laughs> เงี่ยงปลาขะแยงหรือปลาดุกผู้ปักหญ้าล่ะ ตะเพียนก็บ่มีเนาะ ปะเจ้านั่นอยู่ในไฮ่นา มันเขาเจ้าเกี่ยวข้าว เขาเจ้าว่าเห็นตายบักหลายๆ ตะเพียน บ่เทื่ออยู่ลงหนองกันบ่มี นั่นๆๆๆ ลอยแล้ว ลอยแล้ว ปลาขะแยงปักแล้วเนาะ โอ้ เห็นหลังปลาตะเพียนอยู่ตัวน้อยๆ
น้ำบ่แห้งแท้สิหาเป็นอันนี้ โอ้ ปลาสลิด
ปลาเสื่อมบ่ ปลาเสื่อมเลยนะ ปลาเนื้ออ่อน ปลาเสื่อมใหญ่ อู้ ตัวบักใหญ่เลย ปลาเสื่อม ปลาเสื่อม เริ่มมีปลาแล่นแล้วเพื่อนๆ เริ่มมีปลาแล่นแล้ว เพราะว่าน้ำบ่แห้งเนาะค่ะเนาะ น้ำบ่ค่อยแห้งปานใด จุนก็หิวข้าวแฮงเลย <laughs> น้องหมอยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ หมอกระเป๋าหิวข้าวแฮง
น้ำบ่แห้งนะ น่ะ
จักหน่อยตะเลิงมาแล้ว เราอันนั้นอยู่ เราว่าเทปูนจักหน่อยสิมา เทปูนแล้วเราก็มาโลด ให้ตาแออยู่ปาดปูนเด้อ <laughs> ตาแออยู่ปาดปูน
มีอันเดียว
โอ้ ปลาอยู่ปากเอือก
เอา <laughs> ปลาขะแยง
โอ้
ปักมืออีกแล้ว ปลาขะแยงนะ
อะไรแล้วจ้ะ
เอ้ย เหยียบลงไป เหยียบลงไปหน่อย ถืกอันขาเฮาอีก ถืก
นั่นน่ะ หัวไม่ออกยาก
ไอ้ ได้ปลาค่อแล้ว ได้ปลาค่อแล้ว
ได้กุ้งเสียชีวิตเด้
สิได้หยังปักเอาเลย
นี่ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ
สิได้จัง
เอาอยู่ สองแหแล้ว ยังเฮ็ดอยู่แล้ว แต่เป็นเงินน้อย
ดำ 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 ตอนนี้ก็น้ำแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำแห้งแล้วจ้ะ งมปลาแล้ว บัดนี้เพิ่นงมปลาแล้วนะคะเนาะ ปลาขะแยง ปลาขะแยงนี่เป็นพิษนะจ้ะ ปักมือก็ปวดแล้วค่ะเนาะ ปลาขะแยง ปลาขะแยง ปลาซิวก็หลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ ปลาซิวก็หลายหลาย สามมื้อพอดีเพื่อนๆ หนองนี่เพิ่นสูบน้ำแล้วจ้ะเนาะ เพราะว่าน้ำนี่หนองเลิกแล้วจ้ะ คันแม่นลงไปตอนมีน้ำนี่น้ำท่วมหัวเลยจ้ะ จ้ะเนี่ย เพราะว่าเบิ่งเหลียวเบิ่งกั้นน้ำเนาะค่ะเนาะ กั้นน้ำสูงๆ เลย คันแม่นลงตอนน้ำมีนะ น้ำท่วมหัวเลยจ้ะ สองคนพุ้นละ สองคนน่ะ
โอ้ยมันจะกิน
ใกล้จะถึงปลาคอใหญ่แล้วจ้าใกล้จะถึงปลาคอใหญ่แล้ว โอ้ยนะ
เจ็บเจ็บ
ปักทั้งมือปักทั้งขาจ้ะ <laughs> ทั้งมือเลย ปลาซิวยังตัวน้อยอยู่
บ่ดอกกูบ่อยากได้ไปซิวบ่อยากได้ไปซิว
ปลาดุกละปลาดุกปักละ เอ้ย ปักจับกับไอ้จับบ่เป็นกับปักมือแล้วนะปลาดุกก็ได้
โอ้ยปามอยู่ที่โตมันสิ สูงโลกกระโดด
เพียงหัวเข่าเนาะ ขี้ตมเพียงหัวเข่า
ป่านี่
ใกล้จะถึงปลาคอใหญ่แล้วจ้า ปลาคอใหญ่ไปแล้วบ่แล้วมองตรงหน้าเจ้านะ นั่นแหละตรงหน้าเจ้านะ เอ้ยลูกนั่นแหละคอใหญ่ๆนะ ยกให้เบิ่งเลยเด้อปลาคอใหญ่
คือผิดคือถูกเนาะ
<laughs> คือพิษหรือคือถือกว่านะ <laughs> ลงกี่ตมเลยเจ้โอ้นั่นๆๆปลาคอใหญ่เพื่อนๆปลาคอใหญ่โอ้ <laughs> ไปแล้วลงน้ำเลิกแล้ว
หัวเขาก็ได้เดือนนี้กี่ถูก
ลงน้ำ
โอ้ยตัวใหญ่บันดิตขี้ตมบันไดก็เห็นดอกมันใหญ่กัน
มีตัวเดียวนี่บ่ลอยอยู่นี่นะ หากแต่เก่ามันอยู่เป็นคู่เด้ออะไรแต่เก่านะ ปลานั่นปลาคอใหญ่มันจะอยู่เป็นคู่อยู่นะแต่เก่า ตัวบางใหญ่จะเพื่อนๆนอนโคโลอยู่จะเห็นบ่ นี่นะนอนโคโลเลยนอนโคโลจ้ะปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ใครอยากกินกูก็ซิวกูเจ็บกูนี่ มันเป็นได้ป่านนี้เนาะ
<laughs> ปลากระแยงปักเลยติ <laughs> มื้อเช้านี่ไปดักกุ้งได้ก็มันซื้อเขาก็บาง40 บาทนี่ล่ะ
โอ้ โห มอนโอ้ นู่นเลย มอนเลยมอนกูนะมอน
โอ้ลอยละลอยละเออนั่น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  ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
โอ้ย
<laughs> จับเบิ่งดูได้อยู่บ่จับได้บ่ปลาคอใหญ่น่ะ <laughs> นั่นนั่นมุดละมุดละ <laughs> ย่าเพิ่นก็วิดเอากุ้งจ้ะ
โอ้ยยังโอ้ยยังปลาชิแงนะ
วิดเอากุ้งเอาซิวจ้ะ
เดี๋ยวนี้กูนะสู มึงเป็นยาเอาสูหรอก
เฮ้ยคุณน่ะเบิ่งไง มันขึ้นมาก็แต่พี่ คุณน่ะโอ้โห
โอ้เขาไปอยู่ฮูแล้วติ
สอง สาม
ปลาดุกบ่อา
อืม
ปลาดุกเขาไปอยู่ฮูแล้วจ้ะเพิ่นน่ะโอ้ยฮูเดียวได้สามตัวปลาดุก
สามโต โอ้กระดอกกระทุก โอ้นี่ก็ต้องมีแท้ๆล่ะ
โอ้ย
เออมีแต่หนามไผ่
โอ้ย
<laughs> ให้ล่มเสียขี้ตมแล้วเนาะยาก คนจับปลาก็ยังบ่มาอยู่จ้ะเพื่อนๆ <laughs> ผู้ชายน่ะก็ยังบ่มาอยู่จ้ะเพิ่นไปกินข้าวอยู่ อากับเป็นอากับย่าลงท่าแล้วจ้ะ <coughs> แม่นบ่ หัวดำๆ น้อยๆ นั่นนะ แต่เก่าบ่คือบ่ค่อยหลายกุ้ง ปีนี้บ่ได้มาดักกุ้งในหนองเด้ <laughs> บ่ได้มาใส่อันนั้นเลย ใส่นะใส่กุ้ง โอ้ เบิ่งย่าเพิ่นสิจับปลาค่อใหญ่ โอ้ โต <laughs> ขี้ตมเข้าปาก <laughs> จับปลาค่อใหญ่จ้ะ จับปลาค่อใหญ่ละ อ้าว นอน นอนจังซั่นจังจับสองมือ
บวกนี่
เออ เอาเข้าแหยงไปเลยเจ้ ก็บ่เข้าให้ ปลาค่อใหญ่จ้ะ ปลาค่อใหญ่บืนไปละ บืนไปละ บืนไปละ แต่เก่าเพิ่นบ่อยู่ขีกนะ ปลาค่อใหญ่มันจะอยู่เป็นคู่เนาะ จ้าในหนองอยู่นะ เนาะ เพิ่นอยู่เป็นคู่นะ
น้ำบ่แห้ง มันเอาบ่ได้แล้ว
นี่จ้า ปลากะหมานหลายอยู่ค่ะเนาะ หมานหลายอยู่จ้า หลายอยู่ ปลาก็รวมกันนะจ้าเนาะ อยู่ในแหยงนี่แหละ ถือว่าหมานอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเนาะ สวัสดีจ้า